สวัสดีอีกครั้งครับกับ LINE Rangers ประจำวันก็ไม่มีอะไรก็บ่นเหมือนเดิม จะทิ้มก่อน เออเออเออเสียงหายหรือเปล่านะ ชาญวันนี้ก็ลากกบแดงเล่นไปเรื่อยๆแหละครับ ตัวเก็บเลเวลก็เริ่มเต็มหมดแล้ว ใช้ได้แล้ว แต่พวกนี้ถ้าไม่รู้จะจะเอาตัวไหนขึ้นก็เดี๋ยวจะ ขายทิ้ง เอาเป็นเงินมาอัพ ก็ยังก็ยังอัพไม่ครบนะ อยากรู้คนที่เล่นเยอะๆเขาอัพครบไปได้ไง น่าจะเป็นยุคก่อนแหละครับ ยุคนี้รู้สึกว่าจะไม่ได้ละ เนี่ย อัพครบกันไปได้อย่างไร ตอนนี้มาอัพแร่ครับ เพราะไอตัวนั้นมันใช้แร่เยอะไง เราก็ผมก็จะ ให้มันง่ายขึ้น เงินเกลี้ยง <laughs> ให้มันเรียกใช้ได้ง่ายขึ้น ไปไปลุยด่านกัน ตอนนี้ตัวจุนโกะเราก็หาวิธีเล่นกับมันได้แล้วนะ คือมันจะ ใช้แร่น้อยกว่าไอ้เจมเวลา เจมเร่ง ใช้คำตัวใช้คำไหนดีถึงจะเข้าใจกัน เจมไว เจมเร็ว เออ อันนี้จะเป็นอันที่ยากรองลงมาใช่ป่ะ แล้วจะมีของวันพวกนี้จะเป็นอันที่ยากสุดใช่ไหม นะ ลองอันนี้ก่อนครับ คือ ปกติต้องใช้สักสองไอเทมสู้ อันนี้ทีเดียวหนึ่งสองสาม เรียกเพื่อนกดโล่ครับ แค่นี้เองจบแล้ว เห็นสเต็ปอะไรบ้างหรือยังเอ่ย หลังจากนี้ก็ไม่ต้องเร่งก็ได้ก็รอจังหวะดูได้ครับ มันตีป้อมได้ก็ตีไปครับ เรามี buff เลือดครับ ก็กึ่งอมตะนั่นแหละ โอเคไหมล่ะ ติดโล่อันเดียวสู้ได้ คือไอ้ตัวเนี่ย ไอ้จุนโกะมันตีแรง มันน่าจะเป็นตัวที่ทำ damage ในแบบ สภาวะปกติอะตีธรรมดาได้แรงสุดแล้ว โดยที่ไม่ต้องรอใช้ skill ครับ น่าจะเป็นอย่างเช่นนั้นนะ คลิกคลิก นี่มันไม่เฉียวให้เลยนะ <laughs> น่าเบื่อเหมือนกันนะแบบเจอจอโล้นๆเลยไง ไม่โผล่เลย ไปดู step อีกรอบครับ บางทีมันก็กระตุกเกินไปก็ไม่รู้ว่าจะ ทำให้เห็นได้มากกว่านี้อย่างไร อ่ะอีกที ก็ได้อยู่นะ หนึ่งสองกดเพื่อน ตุ้มเดียวป่ะ เห็นป่ะ ตุ้มเดียวครับ คือมันตีหนักมากอะ และไอ้ตัวแดงนี่ไม่ต้องเรียก ไม่ต้องรีบเรียกก็ได้ครับ รอให้แร่มันจะเยอะก่อน แล้วก็เรียกรอบหลังก็ได้ คือถ้ามันติดบัฟเลือดอะอมตะนะครับ เรียกได้เลยว่าอมตะ ไม่น่าจะแพ้มง ถ้ามันติดนะ แต่ถ้าไม่ติดก็อีกเรื่อง อ่ะ เดี๋ยวจะไปดูวิธีปราบมงกัน เจอคนที่ใช้มงแล้วเราจะสู้ด้วยยังไง พูดไปอย่างนั้นแหละ สู้จริงก็ไม่แน่ใจหรอก แต่มันก็พอมีวิธีอยู่แหละ มันต้องใช้ดวงด้วยครับ มันก็ไม่ใช่เป๊ะๆว่าจะชนะทุกตา ไปลองดูกันเลยดีกว่า มันผมไม่แน่ใจนะ ก็คร่าวๆแล้วกันนะ มันก็มีแนวคิดอยู่ครับ แต่ก็ ลองให้ดู แล้วเห็นแล้วยังไงก็ไปปรับเปลี่ยนกันเอง สู้กับเพื่อนมงนะ คนนี้ลองไปแล้วครับ สู้ได้ไหม จะไม่ได้ <laughs> สู้ตรงนี้เราไม่เปลืองอะไรไง สู้เท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่จะเบื่อ รู้สึกถ้าชนะจะได้ห้า friend ห้า friend point แต่ถ้าเจออย่างนี้ก็หนักเหมือนกัน ลองน้ำแข็งก่อนดีกว่ามะ น้ำแข็งกับพายุอะ รู้แล้วสิจะเล่นยังไง ไหนเมื่อมันยัดป้อมเก่งใช่ไหม ก็ ไม่ได้ว่ะ <laughs> ไม่ work ไม่ work เดี๋ยวดิ อยู่ไหม ก็ยืนขวางได้อยู่นะ โอ้ ไม่ได้ละ โอ้ แล้วเข้ามาเยอะเลย แพ้เลย จะลองซะหน่อยไม่ work เว้ย เจอก็สวนตุ้มเดียวก็แพ้ครับ เอ้ยแต่เราติดโล่อยู่กันเนี่ย buff เลือดป่ะ ถ้ามี buff เลือดก็น่าจะสู้ได้อยู่ โอ้แต่เขาติดโล่หมู่อ่ะ จะฆ่ายังไงอ่ะ เอ้ยฆ่าได้นี่วะ นี่ฮะ แล้วเราจะเห็นความสามารถของจุนโกะครับ คือ ถ้าตั้งตัวได้อย่างเงี้ย ขวาดแนวแนวหลังเกี้ยงครับ แล้วมันได้ buff โจมตีด้วยไง ก็ชนะอยู่แหละ แต่มันไม่ชัวร์ไง มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวถอยไปนิดนึงก่อนนะ ขอบคุณเพื่อนนะครับ โอ้โห แต่ตัวเทพมากเลย เสียดายรอบเทพีอ่างน้ำผมน่าจะมาเปิด เสียดาย เสียดาย เราอยากจะยัดป้อมมานะ แช่ก่อนไหม พายุกดตัวออกมาแล้วก็แช่ เปลืองเหมือนกันนะ แต่ลองเปลี่ยนตำแหน่งยืนกันครับ ผมก็จะพยายามลองให้หลายๆวิธีครับ คือถ้าใครมีแบบตัวประมาณเจ็ดดาวหกดาวแล้วรอขึ้นเงี้ยก็ จะขึ้นดีไหม แปดดาวนี่นะ มันไม่ใช่ง่ายเหมือนกันนะ อันนี้บัฟ หกเท่า สิบหกวิ ก็ถือว่าตัวเทพอะแล้วตอนเปิดเกมมันจะไล่ทันทีเลย ออกจากด่านมาก็ไล่เลย ก็ทำให้อมตะ สิบหก วิแน่นอน ในช่วงเปิดเกม แต่พอหมดจากช่วงนี้แล้ว มันก็บัฟตัวเองใช่ปะจากล้านหนึ่งคูณหกไปก็สักหกล้าน หกล้านก็ธรรมดา แต่ตัวเพื่อนมาดิยี่สิบล้านคูณหกร้อยยี่สิบล้าน รอดจากมงแน่นอนครับ ถ้าติดนะ สู้กับเพื่อนเราลองเท่าไหร่ก็ได้นี่นะ อันนี้ลองแบบปกติก่อนก่อนนะครับ น่าจะทันนะ แต่เพื่อนเขาไม่ได้มีแค่สองตัวนี้นี่ เขามีตัวอื่นอีก ก็เบรกได้ใช่ปะสิบหกวิอะเอาดิ แต่แนวหลังตายอะ <laughs> เอาพัดกลับดิ ทันไหม แพ้แล้วมั้ง แม่มันเดี๋ยวนี้มันเบรกเก่งเว้ย โอ้โห มันไม่ได้ไง อ้อเฟยหงไง ตัวพลิกเกมอีกตัวนี่ว่ะ ลืมเลย โห เยอะอะ เอาเหอะ สู้กับบอทแล้วแม่งใช้ไอเทมไม่เสียเงินนี่ว่ะ เฟยหงไงมันทำให้เราล้มได้ ลองดูอีกทีครับ ก็ไม่น่าจะสู้ได้หรอก มันกดไม่ทันนะ ไม่รู้จะทำไงเหมือนกัน ออโต้ไม่ได้ด้วยนี่ ใช่ไหมล่ะ โห คุณเพื่อน ดูดิ super master แล้วพลังขนาดนี้ครับ รอดจากมงไหม สี่สิบสองล้าน damage ของมงประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลย ก็เลยไม่แน่ใจว่าจะรอดจากมงไหม ตีธรรมดาล้านเจ็ด ตัวนี้น่าจะดีกับไฟหงอีก แต่ทำ super master ยากไง skill มัน knockback เหมือนกันเลยใช่ไหม แล้วมายืนห่าง พอเห็นเราไม่ work เรารู้สึกหมดกำลังใจเลย เออ ลองอีกที อ่ะ จัดไว้คล้ายๆกันเลยเว้ย โอเค คนนี้น่าจะมีครับ ขึ้นรูปมงมาให้เลย สู้ยากนะ เซตเทพแล้วแหละ ประมาณเนี้ย แนวหน้าก็ใช้มงใช่ไหม แนวหลังก็มีบาเรียมีอะไรไป สู้ไงวะลืมเลย โอ้ มาติดโล่แข่งกันอีก มันใช้ดีจังวะ <laughs> เราจะวัดกันดิบๆก่อนไง โอ้โห ฟีดแถมอีก เออ เขามีพายุด้วยนะวะ แต่มันตีป้อมน่าจะแป๊บเดียวนะ เรียบร้อยครับ เนี่ยมันได้ตรงนี้แหละ ได้ตรงตีป้อมนี่แหละครับ คือขอตุ้มเดียวอะชนะชัวร์ แต่ต้องได้ตีนะ ซึ่งมันไม่ง่ายเลยที่จะได้ตี มันแบบเราไม่มีสมาธิขนาดนั้นไง เพราะเราต้องกะจังหวะว่าพัดกลับไปแล้วแช่ให้พอดี เพราะระยะสเปซมันแคบมาก มันไม่ควรเรียกว่าสเปซเลยอะ มีมงกันหมดละมั้ง นี่ก็มีอะ ลองอีกสักตาครับ ไม่ได้เสียอะไรนี่ เมื่อกี้ก็นั่งเอ๋ออยู่ว่าทำอะไรต่อดี พัดกลับเลย skill ติดด้วย Thunderstorm ครับ ตีแตกไหม เรียบร้อยครับ ประมาณนี้นะ คือถ้ามีโอกาสถึงป้อมอะ ขอตุ้มเดียวอะครับ จบ โอเค ก็นี่แหละเทคนิคการใช้ เจมไว เจมเร็ว ประโยชน์สูงสุดของมันแล้วอะแค่ตรงนี้แหละ ที่เหลือก็ ปรับเปลี่ยนกันเอา ที่เหลือมันก็เรียกว่าไม่มีประโยชน์ก็ได้ <laughs> คือมันไม่เหมาะกับไปตีเรนเจอร์ไง เอ้ย สู้กับ monster ฝ่ายตรงข้ามอะเพราะมัน space แคบครับ แล้วมันสู้กับแนวหน้าด้วยกันก็เลือดเยอะเหมือนกันนะ space ไม่ถึงแนวหลัง ส่วนตัวนี้ที่ผมว่าห่วยใช่ไหมว่ามัน น่าจะได้ดีกว่านี้อ่ะ ลืมนึกไปครับมันก็คือ Yellow นี่เอง แต่ก่อนเราก็ฮิตกันไม่ใช่เหรอตัวเยนเยลโล่อะ เนี่ย splash ไกลกว่า Yellow อีกแถมยืนห่างด้วย เพิ่งจะนึกได้ครับก็โอ้โห ไปดูถูกมันไว้ไง แต่มันก็ ผมก็คิดไม่ผิดไง เพราะยุคหลังเขามีมังกรกันไง ไม่ต้องใช้ตัวนี้ก็ได้ไงมังกรก็กวาดได้ damage ก็ ยี่สิบเท่า splash stun ด้วย Attack Far Away ตัวไกล แนวหลังนั่นแหละยี่สิบเท่า แสนหนึ่งก็สองล้าน สองล้านกว่า แต่ถ้านี้ออก skill ก็ นี่หนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งแสน สิบเท่าก็สิบล้าน สิบเอ็ดล้าน สิบเอ็ดล้านไกลๆทั้งเหมือนกันทั้งแถว ตัวเล็กตายหมดเหมือนกันแหละ สิบเอ็ดล้านก็เท่าไหร่สองล้านเอง เออว่ะ เอ้ยเออสองล้านสองล้านสี่ แต่ที่เปอร์เซ็นต์ออกมันน้อยนี่นะ เปอร์เซ็นต์ออก skill มันน้อยมาก แถมตีธรรมดามันตีเดี่ยวครับก็แทบไม่มีประโยชน์เหมือนกันแต่ก็ตีไม่ช้านะ Attack Speed มันเยอะ มังกรล่ะ ตีช้ามากว่ะ แต่ยืนห่างกว่าได้เปรียบตรงนี้ คือมีสองตัวเนี่ยแนวหลังมันไม่รอดอะครับ อย่างนี้จะเอามา buff เลือดใช่ป่ะ ไม่มีโอกาสได้ออก skill เลย ตอนนี้ปั้น Head Student น่ะนักเรียนดีเด่นน่ะเพราะมันจะยืนห่างกว่า มีโอกาสออก skill เพราะถ้าออก skill ได้จะ buff เลือดให้ไอตัวเนี่ย สองเท่าก็สี่สิบล้านหกสิบล้านเข้าไปแล้ว น่าจะพอแบบทน damage ได้ แต่นี่ก็ buff เลือดใช่ไหม Power up เอช พี เพิ่ม Area Shield ด้วยน่าน่าจะใช่ เสียดายระยะของตัวนี้มันไม่ถึง น่าเสียดาย แต่พวกระยะกลางๆได้หมดไอ้นี่ก็ได้ เนี่ยสามตัวนี้ทีมก็ได้อะจุนโกะ มังกรแล้วก็ ไอออนมูน ที่เหลือหาพวก slow มาอีกตัวก็ได้ slow หมู่มาช่วยเบรกเกมอีกแล้วได้ buff อีก น่าจะพอสู้กันไหว อีกตัวก็เจม อยู่ห่างๆยังห่วงๆ โอเคครับไปสู้กันต่อโอ้โหพูดเยอะจัง <laughs> พูดไปได้สิบห้านาทีไม่รู้จะได้สาระกันไหม เพราะด้วย damage มันเยอะไงไงครับ ก็ ธรรมดาเราจะลอง skill กัน แต่พอเห็น damage เยอะมันทำให้เห็นลู่ทางที่จะเอาชนะศัตรูได้ แร่มาเยอะก็คงจะใช้ยากอยู่นะ มาติดเลือดแล้ว ตายไปละ มันยืนห่างด้วยไงครับใช่ปะ ยืนห่างมาก ก็เหมือนเกือบยิงไกลอ่ะ ข้างๆไอไอออนบูลเลยเนี่ยยืนอยู่ข้างหน้านิดเดียวเอง เนี่ยได้ปั๊บเลือดไปด้วยเนี่ย ปั๊บโจมตีก็ได้ ถ้าตัวหน้ามันติด skill ก็ได้ ก็เทพแล้วนะ ทำไมผมมองไม่เทพวะ <laughs> ก็ไม่ก็ไม่แปลกอะมันแต่ ตัวรุ่นใหม่มันก็ skill แรง คลิกคลิก ไม่มาสักทีอุตส่าห์ไปเล่น บ่อย ขึ้น อ่ะ ที่เหลือก็ล่ากบแดงกัน ขลำขลำ ฮึบ หมดประเด็นจะพูดหรือยังวะ สรุปกันแล้วกัน นี่ก็ ตัวตีป้อมครับ ตีบ้านเอาตีบ้านเลยดีกว่า พอถ้าแค่ตีป้อมตัวนี้เทพกว่า ชนโกะ มันตีธรรมดาตีเดี่ยวไงครับ ก็ ตีเล่นด่านพิเศษอะตัวเนี้ยจัดไปเลยชนโกะ ตุ้มเดียว ตีเดี่ยวมันก็แรงไง แล้วพอสักพัก เริ่มยึดได้เยอะแล้วค่อยส่งตัวไออีกเจมเร็วไป เจมเร่ง ใช้อะไรดีชัดเจน เจมไว เจมคึก เจมคึกคัก อืม ทันไหมโดนอัดก่อน ทีเดียวครับ ขอให้ได้ออกเถอะ ทีเดียวครับ ขอให้ได้ออกเถอะ <laughs> ไม่ต้องติดโล่ก็ได้เว้ย เอ้ย ทำไมไวกว่าเดิมอีกอะ แต่ตรงนี้ติดดีกว่ามั้ง ถึงถึงป้อมแล้วนะ ดูดิจะได้ไหม ดูเลือดป้อมลด skill ไม่ติดไง ติดแล้ว ปัก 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 ประมาณห้าทีน่าจะแตก ถ้าเฉพาะเจมเร็วเลยนะ ห้าที ขอให้ไปถึงเถอะ <laughs> ไม่ต้องรีบปล่อยก็ได้ครับ เพราะมันตีช้าไง คือแบบมัน วิ่งไวใช่ไหม แต่มันตีช้า ก็รอจังหวะให้มัน ทางโล่งอะ เป้าเดียวคือถึงป้อมเลยไง อาจจะทำให้ดูอีกที อย่างแรกก็ต้องเอา พวกนี้ไปก่อน เคลียร์ป้อมแรกทันไหม ไม่ทัน มันยิงเร็วจังวะ เออ ได้ละ โห ทีทีเดียวสวน <laughs> ดูดิสู้กันได้ไหม ก็โหดอยู่เหมือนกันนะ มาแล้วครับ มาแล้ว เลือดเยอะไม่กลัว ได้ buff โจมตีด้วย โอ้โห ได้ buff โจมตีก็ใสๆเลย ติด skill ด้วย จบ one way ครับ เคลียร์พื้นที่ให้มันวิ่ง โอ้โห ไม่ต้องใช้ item แล้วว่ะ สุดยอด เออ เริ่มเฉียวแล้ว เล่นอีกสักแปดสิบตาคงได้สักครึ่งตัว โอเค ต่ออีกหน่อยนะ รอบเดียวแล้วกัน เริ่มจุกแล้ว พูดเยอะ สองอ่ะ ประโยชน์ก็พอรู้แล้วนะครับ ก็ไปปรับเปลี่ยนกันเอาแล้วกัน มันก็ทีมใครทีมมันอะเราขาดตำแหน่งไหนก็หาตำแหน่งนั้น หรือมา drop ตัวไหนก็เอาเอามาตัวนั้นละ เนี่ย ถ้ารีบเปิดอะได้อยู่เห็นไหม แต่ผมไม่ได้ไง เพราะมันจะมีจังหวะ กระตุกอยู่นิดนึง นี่ครับ วันเวถึงแล้ว ได้บัฟเลือดด้วย ก็สบายๆครับ ติด skill แล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เยอะเหมือนกันนี่วะ หกทีได้ เออเหลือเมื่อกี้มันติด buff โจมตีหรือเปล่า โอเค step ประมาณนี้ คลิกคลิก รอขึ้นไปพูดก่อน <laughs> ประหยัดไปทั่วเลยว่ะ สุดท้ายประโยชน์มันคืออะไรย้ำกันอีกรอบแล้ว พยายามนึกอยู่ไงครับว่าลืมพูดอะไรไปหรือเปล่า แนวหลังครบแล้ว อัพเต็มหมดแล้ว นี่เอาไว้ตีบ้านครับ เน้นตีบ้านเลยแล้วกัน เคลียร์วันเวให้มันเลย ทางตรงถึงบ้าน คือถ้าถ้า skill ไม่ติดก็ very slow ครับ จะเป็นอะไรที่น่าเบื่อสุดๆเลย หรือถ้าถ้าจะตีบ้านก็ หรือให้มันไปชนกับฝ่ายตรงข้ามก่อนก็ได้ ให้มัน skill มันติด พอ skill ติดทุกอย่างก็เร็วครับ fast fast หมดแล้ว จุนโกะนี่ก็ตีป้อมครับ แล้วก็ถ้า skill ออกก็กวาดตัวเล็กครับ แต่พวกด่านใหม่ๆตัวเล็กมันไม่มีแล้วไง มีแต่ตัวใหญ่ๆ เลือดเยอะวิ่งเร็วตีหนัก โกง ประมาณว่ามันมีจุนโกะเป็นล้าน จุนโกะเป็นสิบเคยเห็นอยู่นะโหมันวิ่งมาได้ไง อย่างละสิบกว่าตัว มันก็สู้ไม่ได้ดิ เครื่องก็กระตุก น่าเกลียดเกิน โอเคครับ ตาสุดท้ายของวัน คือถ้าคิดอะไรใหม่ๆได้ก็จะมาทำคลิปครับ ถ้าไม่มีก็ จะนั่งขำๆเออ step แรกนี่ไงลืม เห็นปะ ถ้าเรากดทันเราจะรอดจากการโจมตีครับ พอป้อมมันจะรีไง ประมาณ สี่ห้า วิอะไรประมาณเนี้ย ก็ไม่ชัวร์ว่ากี่วิ ได้ buff มาแล้ว ว่าเขาตีป้อมได้อะ แต่จุนโกะตีคืนได้ครับ ครึ่งหลอดแหละ คนเดียวอะตีคนเดียวครึ่งหลอด ได้ buff โจมตีแล้วครับ แต่ skill ยังไม่ติด ขำๆเลยว่ะ ได้ buff เลือดแล้วครับ อมตะแน่นอน buff เลือด แต่ skill ไม่ติดไง เปอร์เซ็นต์ติดมาเยอะนะครับ แต่ Ranger ฝั่งตรงข้ามพอถึงจังหวะมันโจมตีอะ monster มันตายหมดก่อน ก็ไล่ skill ไม่ได้ ก็ต้องตีธรรมดาไป คลิกคลิก ลองอะไรอีกดีอะ อยากจะลองความเป็นอมตะของมันดูครับ ไปด่านสู้กับเพื่อนก็ได้ น่าจะมีมงเหลือ จะเอาไว้รับมือรับเท้ามงครับ แต่สู้กับเพื่อนเพื่อนก็ชอบใช้นั่นน่ะ ใช้ไอเทม น่าเบื่อเหมือนกันนะ โหมา จัดเต็มเงี้ยจะเอาอะไรไปสู้วะ <laughs> เยอะเกิน อ่ะอมตะรอดจากมงไหมล่ะ รอดครับผมรอดครับผม ชนมงได้อยู่นะครับผม ขออีกตัวใจเย็นใจเย็นบัฟอยู่เปล่า อ๋อจุนโกะขวาดให้ครับ อ่าบัฟมาเฮ้ยอยู่นี่ว่ะเฮ้ย เฮ้ยสเต็ปนี้ก็ได้นี่ บัฟเลือดไปอะครับ ไม่ต้องรีบปล่อยด้วยปล่อยแต่มังกรก็ได้ มันไม่ใช่เพื่อนไม่เก่งอะเพื่อนก็เก่งนะ อมตะครับผม ชนได้ครับผมทำไมเก่งอย่างเงี้ยบัฟเลือดไง ชมตัวเองแล้วเว้ยเดี๋ยวนี้ โอ้ย ทัน buff ไหม ไม่ทัน อด buff ชนได้อยู่นะ แพ้แล้วครับ อมตะแค่ไหน อย่าใช้น้ำแข็งสิโว้ย ไม่อยากแพ้ ไม่อยากแพ้ ขอสู้หน่อย อ่ะ จัดไป จุนโกะออก skill หน่อย เออ ม้าอมตะของเรา หมดแล้วเหรอ เขามีมงไม่ใช่เหรอ ทำไมมงไม่ออกเลย โอ้โห แนวหลังเกี้ยง <laughs> โดน slow ด้วย โอ้โห โหดร้าย มงมาแล้ว หมาแล้ว ตัวโล่ใหม่ของเรา โดน stun ว่ะ โอ้ ใครกวาดว่ะ น่าจะจุนโกะครับ เป็นไงโหดนี่ว่ะจุนโกะ พอมาเยอะๆเห็นป่ะ เราได้ buff ด้วยไง เฮ้ย พอได้นะ อีกที อีกที อย่างแรกเอา buff เลือดไปชน ชนกับมงกันครับ คือถ้าอยากลองแบบไม่ใช้ item ทั้งคู่อะทำได้หรือเปล่าไม่รู้ ขออีกทีนะ ทนดูกันนิดนึง อ่ะ friend point ไปเพื่อน ให้ได้แค่นี้แหละ ธรรมดาก็ขี้เกียจกดครับ เป็นอะไรที่น่าเบื่อ มันกด auto แบบให้ทุกคนไม่ได้ไง เพื่อนคนนี้ก็เคี่ยวครับ ไม่ใช้มงแต่ super master ทุกตัว <laughs> แล้วมันจะเรียกได้ไวมากเลยไง ก็โอ้โห สู้ยากกว่าปกติ คุณเพื่อนครับ มงไปไหนครับคุณเพื่อน อย่าใช้ตัวมันเหมือนกันสิครับ ใช้ตัวมันเหมือนกันแล้ว <laughs> มันก็ไม่แตกต่าง โอเค ตาสุดท้ายครับ โอ้โห ครึ่งชั่วโมง ขยันมาก กับการเรียนขยันแบบนี้ไหมลูก โอเค มงไปไหน มงมาเจอกันเด้แป๊บหนึ่งนะ รอแป๊บ ปึ๊บ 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 ไม่ทัน มงมาแล้วครับ โอ้โห skill แม่งกวาดเกลี้ยงเลยว่ะ เบรกได้อยู่นะ โห ถึงขั้นใช้น้ำแข็งเลย น้ำแข็งบ้างดิ ไม่ยอมเหมือนกันละ เรียกเพื่อนเรียกจุนโกะ รอแป๊บ รอแป๊บ เดี๋ยวออกพร้อมๆกัน พัดมาพัดกลับไม่โกงครับ อยู่ตรงนั้นแหละ มาแล้วโหไม่ไหวไม่ไหว ไอ้มันใช้บาเรียปกตินี่ว่ะ ยอมยอมยอม มันก็ไม่ได้ง่ายๆนะ คือมันเรียกมาเนี่ยแล้วผมจะไปสู้ไงอะ กดออโต้ไม่ได้นี่ว่ะ กดไม่ทันมัน มันไม่ใช่ความผิดของผมนะครับ โอ้ super master เลยอะ เราก็ยังจะไปแหลมใส่สู้เขาอีก <laughs> ห้าวเกินห้าวเกิน ถูกแล้วครับ super master ถูกตัวแล้ว ถึงน้องๆที่มีกบแปดดาวครับ เลือกให้ถูกตัวนะครับ มันไม่ใช่ได้ drop กันทุกวันนะ แปดดาวเนี่ย กบแปดดาว กบตัวอื่นเหมือนกัน น้องเรามีจำกัดเราต้องเลือกให้ดีที่สุดครับ เหมาะสมกับทีมเรา เออวันนี้ก็แค่นี้ละกัน สวัสดีครับ